EP ที่ 3 ครับ เอวัมเมสุตัง เอกังสามะยัง ภะคะวา พาราณสียังวิหะระติ อิสิปะตะเนมิคทาเย ตัตตะระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสีเทวะเม ภิกขะเว อันตาปะพะ ชิตเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันติกา นุโยโคหีโนคัมโมโปชุนนิชนิโก อนะริโยอนัตถสันหิโตโย จายังอัตตกิลมาทานุโยโค ทุกขังอนะ ริโยอานัตถหิโต เอเตเต ภิกขเวปุเพอุโภอันเตอะนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุมะกรณียานะกรณีอุสัป อุปสมยาอภิญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ กต มาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมยาอภิญญายาสัมโพธายา นิพพานายาสังวัตติอะเยอะยะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยาทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคสะ ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุมะกรณีอะ ญาณกรณีอุปสมยาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติทิ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขะอะชราปิทุกขามะระณัมปิทุกขังโกสะปะริเทวะทุกขโมทะนัสสุ ปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะ ละภะติสะตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุทาปา ทานะขันธาทุกขา ขิทังทุกขะ อิทังทุกโขปนะภิกขเวทุกขมะ สมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหตคาคตลา ตัตรา ตัตระตัตราภินันทินีเสยะทิทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวาตัณหายะอาเสสวิราคะนิทะนิโรโธ จาโคปฏินัสสโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคเสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิ อาโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโก อุทปธิอิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขา สมุทโยอริยสัจจังปะหะ ตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินี ทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจสิตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปทิ ญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิ วิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ ยาวะกี วัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ อิวันติ เอวันติปริวัตตัง ทวาทะสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุทธัง วิสุ สุวิสุทธัง อโหสิเวเนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมะเก สพมมะเกสะ สัสสะมานะ พมมะนิยาปชายะ ทะ สะเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิ สัมพุทโธปัญจ ยาสิงยะโตจะโคเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติป ริวัตตัง ทวาสกาละ ทวาทสาการัง ยาธาภูตัง ญาณทัสสนัง วิสุ สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวเสสเทวเกโลเกสมะละเกพมมะเก สัสสมานะพมมานิกานิยาป ชายะเทว มนุสสายะอนุตตรังสัมภา สัมโพธิงอภิน สัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปานะมะ เมทัสสนังอุเทปะทิอุ อากุปาวิเม เวมุตติ อะยะมันติยาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติอธิมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมานะ ปัญจะวัคคียา ภุ ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสสะมิญจะ ปะนะ เย เวยะมานะ นัสมิง ยัญญะมาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปะทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะนะ อิสิปะตะเน มิคทาเย อนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะวัตติยัง สะมะเนนะ วา พรหมะเนนะ วา เทเวเนะ วา มาเรนะ วา พรหมุนาวา เก นะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จตุมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวะ ติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวายา มาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตาเทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตี นัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปะระนิมมา มิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกาเทวานัง สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมปะภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักปวัตติตัง อัปปวัตติยัง สมะเนนะ วา พรหมเนนะ วา เทเวนะ วา มาเรนะ วา พรหมุนาวา เกจิ เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ นะเนนะ เตนะ อุหุเตนะ ยาวะพรหมโลกาสัทโธ อัพภุคัจฉิ อะยัญจะ ทัสสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สังปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอฬาโร โอภาโสโลเกปะตุ ระโหสิ อติ กัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะถะโข ภะคะวา อาทุนัง อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โอโกฏัญโญ อายันสิ วะตะโพ โกฏัญโญ ติอิหิทัง อิติหิทัง อายัสมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะมะ มาวะนามัง อโหสิติ